ลงมาย่างเล่นข้างล่างค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศแบบเย็นเย็นค่ะ เพราะว่าตอน มื้อนี้ร้อนหมดมื้อเลยค่ะ ร้อน ร้อนมื้อเดียวนี่ สู้ฝนได้สามมื้อเลยค่ะ ฝนสามมื้อก็บ่สู้ร้อนมื้อเดียวค่ะ บรรยากาศของ จังหวัดอุดรค่ะ ก็ย่างเล่นไปเล่นมาค่ะ เพราะว่าอยู่นี่มันจะมีงานลานกีฬาค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีเด็กน้อยมาเตะบอล นี่ค่ะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งว่า อยู่นี่มันสิคึกคักอยู่ค่ะ มัน มันบ่เป็นตาย้านค่ะ มันเป็นบ้านพักครูอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหั้นเป็นลานกีฬาค่ะ เด็กน้อยก็จะเล่นฟุตบอล ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะลานกีฬาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สว่างเลยค่ะ เป็นใช้ระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ เป็นหมู่บ้าน อยู่ เป็นหมู่บ้านเล็กเล็กค่ะ แต่ว่าเพิ่นขอระบบโซลาร์เซลล์มาใส่ลานกีฬาค่ะ ไฟก็จะสว่างเองค่ะ แล้วก็ดับเอง ประหยัดพลังงานค่ะ บ่ต้องเปลืองไฟฟ้าค่ะ พามาเบิ่งค่ะ นี่รู้สึกว่าสิพาพี่ พี่น้องมาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นบ่มีคนค่ะ ตอนนี้ก็จะมีคนมาตีวอลเลย์ค่ะ เห็นบ่คะ บริเวณนี้ก็เป็นตะกร้อ นี่ค่ะ บรรดานักงานก็สิมาอันนี้กันค่ะ ออกกำลังกัน เป็น อยู่แถบ อ่า อำเภอหนองวัวซอค่ะ ตำบลหุบมุงค่ะ จังหวัดอุดรค่ะ ยามมื้อแลงมันจะเย็นมากเลยค่ะ อากาศมันจะเย็นลง เพราะว่าช่วง ช่วงสายสายแหน่ก็มีแดด แดดออกมาค่ะ แล้วก็อากาศจะร้อนมากค่ะ เพราะว่าก็เลยอาศัยช่วงยามมื้อแลงย่างลงมาเล่นค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ มี มีหม้องอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นบ้านพักของ ของครูอะค่ะ ข้าราชการค่ะ นี่ค่ะ จะมีคนมาเล่นค่ะ นี่ค่ะ มีลานกีฬา จะมาเล่นกัน สว่างค่ะ จากตรงนั้นกับตรงนี้ค่ะ มันก็สิสว่างต่างกัน ตรงนี้มันก็จะมืดแหน่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งค่ะ เป็นบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆค่ะ เด็กน้อยก็จะมาเตะบอล ค่ำแหน่เขาก็จะกลับบ้านค่ะ หา ไป กลับไปบ้านเจ้าของไปหาแนวอยู่แนวกินค่ะ เป็นเด็กอยู่ในชุมชนนี่ล่ะค่ะ ที่มาเล่นอยู่ลานกีฬาตรงนี้ค่ะ ก็ถ่ายเบิ่งบรรยากาศค่ะ ตอนนี้มันก็มืดแล้ว พี่น้องอาจสิมองเบิ่งสลัวสลัวค่ะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ จะถ่ายให้เบิ่งความเป็นอยู่ค่ะ ตอนยามมื้อแลงค่ะ ว่าเป็นจั่งใด ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องชาวเวล ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ